ลักษณะแล้วมันไม่มีหน่วยงานไหนที่จะมารับผิดชอบเรา อย่างเงี้ยวันเนี้ย มีข้าวมา เขาห้ามออกไปซื้อกับข้าวใช่ไหมแต่ข้าวมาแจกให้พวกเรากินแค่คน400คนแบ่งข้าวมี40กล่อง
นี่คือเสียงจากพี่น้องแรงงานที่อยู่ในแคมป์ที่ต้องปิดตามนโยบายศบค ซึ่งวันนี้ดำเนินการเป็นวันที่ 2 แล้วค่ะ เหตุผลของการปิดนี้ศบคบอกว่าเพื่อลดการแพร่เชื้อ ท่ามกลางความเป็นห่วงของประชาชน ว่าพี่น้องของเราจะอยู่ในนั้นได้อย่างไร วันนี้ทีมข่าว workpoint today และดิฉันวศินี พบูประภาพจะมาพูดคุยกับพวกเขากัน
เป็นคนงานก่อสร้างครับ
พี่สุชาติคนงานก่อสร้างอายุ 53 ปี อยู่ในแคมป์คนงานขนาด 400 คน สภาพความเป็นอยู่ของแคมป์ที่เขาอยู่ ดีกว่าแคมป์อื่นอยู่บ้างตรงที่ไม่ใช่เพิงสังกะสี แต่ข้อจำกัดคือการจัดการผู้ป่วยโควิด -19 ภายในแคมป์ค่ะ
วันนี้ปิดมากี่วันละ2 วันแล้ว แต่ที่จริงเนี่ยพวกผมเนี่ยเป็นไข้คือ ปัญหาของผมเนี่ยคือมัน คนที่นอนกับผมเนี่ยเขาป่วยเป็นโควิดแล้ว อย่างเงี้ย เขาแทนที่เขาจะเอาเขาไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ไปกักตัวอีกที่หนึ่ง ทางโรงพยาบาลก็อ้างว่าเตียงไม่พอเขาก็ไปกักไว้ แต่นี่ตอนที่มาตรวจพวกผมเนี่ย ที่จริงมันประกันสังคมผมที่เล่าให้ฟังว่าประกันสังคมมันอยู่โรงพยาบาล เราไป เขาบอกว่า ตอนนี้เขาตรวจเชิงรุกทีนี้เราทางบริษัทก็เลยเอาโรงพยาบาล มาเข้ามาตรวจ พอตรวจไปปั๊บเขาเลยบอกว่าคนติดโควิดมันเยอะเตียงไม่พอแล้วมึงมาตรวจทำไมตรวจไปแล้วบอกคนติดเยอะแล้วบอกยกเลิกผลตรวจมันก็เลยเสียความรู้สึกไง
ก็คือเซตที่ตรวจล่าสุดที่ทางบริษัทเอามาก็คือสุดท้ายไม่มีใครได้รู้ผลตรวจเลย
ไม่รู้เลย บางคนก็ทำประกันโควิดไว้ จะได้ดำเนินการออกไปรักษาตัว เราไม่ไปรักษากับโรงพยาบาลแล้วก็ไป หาสมุนไพร ที่พื้นบ้านที่เราพอที่จะรู้จักจากญาติพี่น้องอันนี้เราไม่รู้เลย คือไม่ให้คนออกคนในไม่ให้ออกคนนอกไม่ให้เข้ามันมีปัญหามันมีตรงนี้กันนะลูกเขาถามมาเพราะว่า ถ้าหนูจะให้พ่อออกไปป่วยนอกนะก็เลยบอกเขาไปแล้วว่ามันออกไม่ได้ลูก เขาบอกปฏิเสธกับลูกไปอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละเพราะว่ามันเขาไม่ให้ออกไป แต่เรายังไม่ได้ประสานแต่เราไปประสานกับพ่อบ้านหมายถึงพ่อบอสแคมป์เนี่ยแหละ เขาบอกว่าเขาไม่ได้อยู่ปัญหาไม่ได้อยู่เขาปัญหามันตอนนี้มันอยู่กับพวกทหารแล้วเขาว่าอย่างนี้ คุณไปขอทหารได้คุณก็ออกไปได้
หลังคำสั่งปิดแคมป์กระทรวงแรงงานสัญญาหลายอย่าง ตั้งแต่สัญญาว่าจะมีการตรวจเชิงรุก ไปจนถึงสัญญาว่าจะมีอาหารจัดส่งให้ทุกมื้อ แต่นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ
คุณน้าคะคุณน้าบอกว่าเป็นไข้มาหลายวันแล้วใช่ไหมคะ
10 กว่าวันแล้วผม
อาการแย่ลงไหมคะหรือว่าคนในแคมป์มีที่อาการแย่มั่งไหมคะ
เพื่อนที่ติดกับที่นอนกับผมเองที่เขาติดไป ที่ก็เรียกว่าหมอมารับว่าจะไปโรงพยาบาล ก็ ถามเขาว่าเขากินข้าวไม่ได้ ไม่รู้รสชาติแต่ตอนนี้เขายังไม่ได้ไปนะ ทำเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยรอโรงพยาบาลว่างเตียงว่าง อย่างผมก็ยังเป็นเรื่องปกติผมก็กินยา บางทีก็มีปวดหัวบ้าง ไข้ยังมัน ไม่ถึงขนาดว่า นั่นแหละสูงหรอกน้องคนหนึ่งอ่ะที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนั่งข้างหัวเขาก็ไปตอนนี้ก็ไปรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล แต่เขาก็อยากจะรู้เหมือนกันเลยเขาไปตรวจ ก็หมายถึงชุดเดียวกับผมเนี่ยที่ไปตรวจ100 กว่าคนเนี่ยนะ แต่เขาก็ยกเลิกอย่างว่า เขาแบบอะไรเรื่องผัวเขาก็ติดแล้วนะ ลักษณะแล้วมันไม่มีหน่วยงานไหนที่มารับผิดชอบเรา อย่างเงี้ยวันเนี้ย มีข้าวมา เขาห้ามออกไปซื้อกับข้าวใช่ไหมแต่ข้าวมาแกะให้เรากินแค่คน400 คนแบ่งข้าวมี40 กล่องเอาไอ้คนที่สงสัย ทำได้แค่ได้กินไปแค่ไม่ทานก็คือมากินของตัวเองที่มีมาม่าบ้างไข่บ้างอะไรที่เรา ซื้อกันไว้สะสมกันไว้ก่อนหน้านั้น แต่ปัญหาของมันของเราตอนนี้เขาเดือนหนึ่งเลยนะ ถ้าเกิดเขายังมาช่วยแบบนี้ก็ตายเลย ถ้าเกิดยังไม่มีมาตรการอะไรเพิ่ม โอ้ห่อเหี่ยวกันนะครับ อ๋อฉีดกันยังไอ้คนที่อยากทำอยากจะรู้ว่าตัวเองติดก็อยากจะรู้อยากจะรักษาสองสามโรคหนึ่งเป็นไข้หมดแล้วไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคอันนี้ไหมแต่ก็เป็นไข้กันตอนที่ตอนแรกไปหาหมอมันยังไม่เป็นไข้